สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำห่อหมกเห็ดค่ะ ค่ะ ก็จะมี เห็ดออริจิ เห็ดเข็มทอง เห็ดชิเมจิขาว เห็ดนางฟ้า น้ำใบยะนาง ข้าวเหนียวแช่น้ำ พริกจินดาโขลกกระเทียม หอมแขก ใบแมงลัก ต้นหอม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำปลา ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม หมูสามชั้นค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นเลือกเอาที่มีเนื้อเยอะหน่อยนะคะ หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่นะ หั่นบางๆ หั่นชิ้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือทุกครั้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็หั่นขาให้เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นหั่น ตะไคร้ค่ะ ค่ะ จากนั้นฉีกใบมะกรูดค่ะ ฉีกครึ่งนะคะ ฉีกครึ่งแบบนี้ ฉีกครึ่ง ถ้าใบใหญ่ก็ฉีกครึ่งอีกรอบนึงนะคะ ฉีกแบบนี้ ต้นหอมให้หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็มาเด็ดใบแมงลักค่ะ เด็ดเอายอดๆนะคะ ค่ะ ส่วนเห็ดเข็มทองนะคะ ตัดรากเขาออกนะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาฉีก ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนเห็ด ออริจิเราก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนเห็ดนางฟ้าเราก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กประมาณนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดรากเรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็โขลกรวมกันกับพริกค่ะ กระเทียมหอมแขก โขลกรวมกันเลยค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ค่ะเราก็จะเอาประมาณนี้นะ ก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะทำแบบหยาบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นให้เรานำข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะน้ำไว้นะคะแช่ให้นิ่มเลยนะจากนั้นเราก็จะนำมาโขลกค่ะ ใส่ข้าวเหนียวจะได้ข้นนะคะ ห่อหมกเราก็จะได้ข้นค่ะ เหนียวข้นเลย ใส่เพื่อให้ข้าวเหนียวข้นนะคะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะเราก็จะละเอียดประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องกันก่อนค่ะ ข้าวเหนียวที่โขลกไว้นะคะแช่น้ำให้นิ่มนะแล้วก็นำมาโขลก ค่ะจากนั้นก็จะเป็นพริกที่โขลกไว้ค่ะ ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ค่ะจากนั้นเป็นน้ำใบย่านางค่ะ ค่ะจากนั้นใส่เห็ด ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ากัน ค่ะหลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะวางพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมา ทอดหมูค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันเขาออกค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ เจียวเอาน้ำมันออกมาสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะพอเขาเริ่มเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ ก็มีน้ำมันออกมาบ้างนะคะ ตอนที่เราเจียวไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะออกมาเองค่ะจากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นปิดฝาค่ะ เติมน้ำใบยะนางลงสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะจากนั้นปิดฝาค่ะ ต้นหอมกับใบแมงลักใส่ทีหลังนะคะปิดฝาค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะไฟกลางนะคะไฟกลางค่อนไฟอ่อนจากนั้นเราก็จะมาเปิดคนเป็นระยะระยะนะคะ ปิดฝาค่ะรอให้น้ำเขาแห้งลงอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็เปิดฝาคนดูค่ะ ค่ะจากนั้นใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมค่ะ ใบแมงลักค่ะ เราหมกหน่อไม้มา เยอะแล้วนะคะลองมาหมก เห็ดดูนะคะ ค่ะจากนั้นปิดฝาเบาไฟเลยนะคะตอนนี้เบาไฟค่ะ ปิดฝาไม่นานนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะเติม น้ำปลาร้าลงไปสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกนะคะ ใส่ไป1 ทัพพีเลยค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็ปิดฝา เบาไฟไว้นะคะเบาไฟเลย แป๊บเดียวค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราสามารถชิมได้นะรสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไหนใส่ข้าวเหนียวให้ข้าวเหนียวข้นเหนียวข้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หมกหม้อเห็ดรวมหมูสามชั้นเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่ะทำกินทำขายได้นะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ